Kiwi Life.
สวัสดีค่ะ พี่บีค่ะ พี่บีเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์แนะแนวการศึกษา Scholar Guide ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากหน่วยงานการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาประเทศนิวซีแลนด์ หรือที่เรียกว่า Education New Zealand Recognized Agency ค่ะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ พี่บีพาน้องๆไปสำรวจที่ภูมิภาคเวลลิงตัน วันนี้เรายังคงอยู่กันที่เกาะเหนือค่ะ แต่จะขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะคะ ไปยังภูมิภาคที่เรียกว่า Taranaki ค่ะ Taranaki ตั้งอยู่ใจกลางเกาะเหนือ ทางชายฝั่งตะวันตกของประเทศ แวดล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม มีประชากรประมาณ 150,000 คน มีความหลากหลายทางอาชีพ โดยประชากรมากกว่าครึ่งอยู่ที่นิวพลีมัธซึ่งเป็นเมืองหลักที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในภูมิภาคนี้ ภูมิภาค Taranaki มีจุดเด่นที่สำคัญคือ เป็นภูมิภาคที่ได้รับรางวัลมากที่สุดของนิวซีแลนด์ ได้แก่ ในปี 2008 Taranaki ได้รับรางวัลชุมชนน่าอยู่จากองค์การสหประชาชาติ ในหมวดเมืองเล็กของโลกที่น่าอยู่ที่สุด ปี 2017 ได้รับรางวัลภูมิภาค หรือเมืองที่น่าเยี่ยมเยือนเป็นอันดับ 2 ของโลก จากผลการจัดอันดับของนิตยสาร Lonely Planet Best in Travel และเมืองนิวพลีมัธก็ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองน่าอยู่ของประเทศนิวซีแลนด์ จากนิตยสาร North and South อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ Taranaki ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และสันทนาการที่ยอดเยี่ยม อาทิ พิพิธภัณฑ์เทาฮิติ ซึ่งได้รับการจัดอันดับจาก TripAdvisor ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีเป็นอันดับ 3 ของนิวซีแลนด์ รองจากพิพิธภัณฑ์เทปาป้าในเวลลิงตัน และพิพิธภัณฑ์โอ๊กแลนด์ ด้วยสภาพแวดล้อมชุมชนที่เป็นมิตร ปลอดภัย ถึงพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน จึงทำให้นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ไปพร้อมกับการเรียนในห้องเรียนอีกด้วย นักเรียนระดับมัธยมใน Taranaki สามารถทำคะแนนสอบระดับประเทศได้สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของทั้งประเทศนิวซีแลนด์อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่นักเรียนระดับสายอาชีพ อาชีวะ หรืออุดมศึกษา ก็สามารถเข้าทำงานต่อได้ในหลากหลายอาชีพตามความถนัดและสนใจ จึงทำให้ Taranaki เป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่ไม่ควรมองผ่าน ใน Taranaki มีโรงเรียนระดับประถมและมัธยมรวม 8 แห่ง ซึ่งมีทั้งโรงเรียนชายล้วน หญิงล้วน สหศึกษา โรงเรียนที่มีหอพักและโฮมสเตย์ นอกจากนี้นะคะยังมีสถาบันในระดับอุดมศึกษาอีก 2 แห่งได้แก่ Pacific International Hotel Management School เป็นสถาบันเอกชนที่เปิดสอนในสาขาการบริหารจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว ตั้งแต่ระดับอนุปริญญาจนถึงปริญญาโท มีจุดเด่นในเรื่องของโปรแกรมการฝึกภาคปฏิบัติณโรงแรมชั้นนำในนิวซีแลนด์ ซึ่งนักเรียนจะได้รับเงินเดือนในขณะฝึกงาน รวมถึงยังอาจได้รับโอกาสในการตอบรับเข้าทำงานหลังจากจบการศึกษาอีกด้วย Western Institute of Technology at Taranaki สถาบันของรัฐบาลที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับต่ำกว่าอนุปริญญาไปจนถึงปริญญาตรี ในหลายสาขาวิชาอาทิ ธุรกิจ พยาบาล ศิลปะ ไฟฟ้า วิศวกรรม ยนตรกรรม สถาปัตยกรรม คอมพิวเตอร์ การเกษตร เป็นต้น นอกจากนี้นะคะยังมีหลักสูตรภาษาอังกฤษและหลักสูตรเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนต่างชาติ เพื่อเตรียมพร้อมเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณ Study Taranaki นะคะสำหรับข้อมูลอันเป็นประโยชน์และเอื้อเฟื้อภาพสวยๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ น้องๆ สามารถกด subscribe นะคะ เพื่อติดตามชมนะคะภูมิภาคต่อๆไปของประเทศนิวซีแลนด์ได้ทางช่องทางนี้นะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ